สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองของการเข้าพักนะคะ ก็เมื่อคืนนอนหลับกันสบายมาก แอร์เย็นฉ่ำเลย ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง
ตอนนี้สระ
ห้องอาหาร
พิม
ว่ายน้ำยังไม่เปิดค่ะ
เปิดแปดโมงแล้วก็มาเดินเล่น รอค่ะ
มาดูบรรยากาศหน้าที่พัก
ตอนนี้สระว่ายน้ำยังไม่เปิดค่ะ
ทะเลก็ยังน้ำใสเหมือนเดิมนะ นี่เลย ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นเลียบชายหาดกัน
ตอนนี้สระว่ายน้ำยังยังไม่เปิดค่ะแล้วก็ สระน้ำมันไม่เปิดค่ะ
พูดเรื่องสระว่ายน้ำไม่เปิดมาเป็นสิบสิบรอบแล้วนี่
อยากเล่นสระว่ายน้ำ
ต้นไม้นี้ก็สวยนะ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มาถ่ายได้สวยดี ใช่
มาน้ำใสมาก
น้ำใสมาก
น้ำใสมากๆ
โอ้ยนี่หอยนี่
อุ้ย
เปลือกหอยนี่เนี่ย
ไหน ไหน ตรงนี้สวย
เดี๋ยวก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆเพื่อไปที่ ที่ที่เราลงเรือนะ ธรรมชาติแบบสวยมากเลยนะปลาแบบ เป็นฝูงปลาเลยมาว่ายอยู่ตรง ท่าขึ้นเรือ อุ้ยไปนู่นแล้ว นู่นนู่น
ไหนอุ้ยปลาอันนั้นปลาเข็ม ธรรมชาติสุดๆอ่ะ อ่ะแล้วนี่เอาใส่แก้วไปให้พี่เขาทิ้งขยะเลย
ความจริงเจ๊เจอเยอะกว่านั้นแต่ไม่
อ๋อเหรอ
เนี่ยเนี่ยค่ะรูปูเต็มเลยอ่ะแล้วปูมันออกมา เราเราต้องเดินเบาๆนะ
เราต้องอยู่เฉยๆพักนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะพุบฟับออกมา
ใช่ อ่ะเดินออก
อืมยืนรอ
นี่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  มันออกมาทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็ลงไปใหม่
นี่เต็มเลยเต็มเลยเนี่ยมันอยู่ข้างนอก
ตัวนี้อยู่เป็นคู่เลยอะรูนี้อยู่เป็นคู่
เขาตัวเล็กแล้วเขาจะใหญ่กว่านี้ไหมป๊า
นี่กว่านี้ปูลมใหญ่กว่านี้หน่อย นี่น่าจะเป็นรูปูลมไหม ถ้าเห็นลายๆแบบนี้นะ มายืนดูได้เลยเดี๋ยวก็มีปูออกมา
ตัวใหญ่เหรอโอ้ยเต่าปูตัวใหญ่ อุ้ย อ้าปูตัวใหญ่
นี่ปลา
ปูเฮ้ยปูม้าเหรอ
อันนี้ปลา
ปลาตายไหนเอาออกมาดูนิดนึง
ปลาตาย
ตายยัง
ตายแล้ว แข็งเชียว
อ้าวไส้แตกแล้วมาดูปูเงียบๆดูปู ปูยังไม่ตายนะ
แล้ว ป้า
น้องดาปูยังไม่ตายลูก
ระวังมันจะหนีบกล้องนะเหอะ
เอาเอาไปลงน้ำเหรอคะ
เอาไปลงน้ำเลยจ้า
ก็โดนสัตว์ขึ้นมาใหม่
เออ
นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยปูไปแล้วปูไปแล้ว
ปูสวยอ่ะ
ไปดูกันต่อว่ามีสัตว์อะไรอีก
ไปทางนี้ใช่คะลิน ดีมากเลยอ่ะ
สงบส่วนตัวมากเลย
อุ้ยหอย
ไหนไหน ไหน นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
ป้านี่เหรอ
เด็กคนนี้กล้าจับหอยแล้วแต่ไม่กล้าจับพวกปูพวกอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นเปลือกหอย
ตรงนี้คือสุด หาดนี้ก็จะเป็นแบบ
เราเรานี่ไปนั่งชิงช้ากันไหม
บ้านของเจ้าที่อุทยาน มีชิงช้าให้นั่งเล่น ถ่ายรูปได้สวยๆปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไป ชิลๆกันไป
ศึกษาธรรมชาติคือเขาไม่เคยมาเจออะไรแบบนี้นะ ปกติก็ไปแต่แถบหัวหิน
นี่มาเกาะครั้งแรกของเด็กๆนะ
ใช่ แล้วเออเด็กๆปลื้มเจอน้ำใส เจอปลาเจอหอยเจอปู
ลลินคุ้มไหมนั่งเรือมาคุ้มไหม เหรอหอยแลบลิ้นออกมาอย่างนี้ โอ้สาธิต ไปเด็กเดินกลับไปดูหอยตรงนู้นกันนะไปหาสำรวจสัตว์ทะเลตามธรรมชาติกันต่อไป นี่บรรยากาศเด็กๆกินกัน ออมเล็ต
รสชีส กับ
แฮมชีส ทางนู้นกินมักกะโรนีอยู่ อร่อยอร่อย อาหารไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ตามมาตรฐานทั่วไปอร่อยดี โอเคขอตัวกินกันก่อนดีกว่า
เอาอะไรคะ กำลังจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์จะไปเที่ยวรอบเกาะกันค่ะวันนี้ทริป day สองของเรา
ให้ดูทางลาดเดินไปเอามอเตอร์ไซค์โอ้เลยเนี่ย
นี่ ต่อต้องมาจองเช้าๆนะคะ มอเตอร์ไซค์ที่นี่ไม่เยอะค่ะ
ถ้าอยู่ที่อ่าวพร้าวเนี่ยมีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่แค่เจ้าเดียวคือชื่อคุณกัน อยู่ข้างบนเนินนี่ครับขึ้นเนินไปก็จะเจอ
มามานึกว่าตรงนี้
ไม่ใช่ครับ นู่นครับมาเห็นเนินหรือยังครับ
อ๋อ ว้า
เนี่ยให้เช่ามอไซค์เยอะแยะ
ว
ว้า
มา อ่าวไผ่นะคะอ๋อนี่ไงนี่ไงอ่าวไผ่สวยดีนะ
โอ้นี่นี่มานี่ ดูปลาดิ
ใช่
Gecko gecko ที่แปลว่าอะไร
ตุ๊กแก
ถูกต้องครับผม
ว้าว
Gecko อ่าวไผ่
เอาใจแก้วอยู่ไหนป้า ตุ๊กแกเอาไข่
กำลังไปค่ะโอ้ นี่นี่นี่เจอนางเงือกแล้ว
นี่เจอแล้ว เจอนางเงือกแล้วนาง
ไหน ไหน
นี่นี่
เงือกพระอภัย
ไหน
นี่นี่นี่ไง
นี่ไง <laughs>
<laughs> พระอภัยมณีเป่าปี โอ้
ตายเลยอย่างนี้
ชันมากเลยอ่ะ
เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ ค่อยๆลง
เนี่ยเหรอ
มาเจอกับนางเงือกของเรามาถึงแล้ว
นางเงือกอุ้มเด็ก
นี่
แล้วก็มี
สวยงาม
ถึงแล้ว
ด้วย
มีอะไรนะครับดา
คนด้วย
มีนางเงือกคนด้วยอันนั้นคือเขาแต่งตัวเป็นนางเงือกหรือ
<laughs>
จริงๆดาก็วางแผนจะแต่งตัวเป็นนางเงือกอยู่
เดี๋ยวเย็นนี้แต่งตัวเป็นนางเงือกค่ะทีมนางเงือก
โอเคเดี๋ยวเราเป็นนางเงือกอ่าวพร้าวนะอันนี้นางเงือกหาดทรายแก้ว อ่ะมาเจอแล้วนางเงือก หาดทรายแก้ว
สมใจ
สมใจดาเขาละ นี่ เด็กๆมาดู นางเงือก จับ พี่อภัย นางเงือกมาฟังพระอภัยเป่าปี่ อ้าวเราไปเกาะหางนางเงือกไหม
นางเงือกมีเกล็ดด้วยนะ
<laughs> ตรงนี้ชิลดีนะเนี่ย วิวสวยเลยตรงเนี้ย
ชื่อนางเงือกเลย
อยู่ในน้ำเหรอ
ใช่นางเงือกอยู่ในน้ำ โอเค เด็กได้เห็นนางเงือกไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ เราอยู่กันที่วัดเกาะเสม็ดนะครับ วันที่เรามาวันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับสิบสามเมษายนเนื่องในโอกาสสงกรานต์ก็แวะทำบุญกันสักหน่อยได้โดนฉีดด้วยระหว่างทางโดนฉีดด้วยค่ะ ปืนฉีดน้ำก็ไม่ได้พกมาเลยไม่มีอาวุธที่จะต่อสู้กับคนอื่นเลย
มันมีที่หยอดอีกไหมคะ
<laughs> อ่าที่หยอดเหรอป้าว่าข้างในนะครับนั่นนะตู้เต็มเลยครับ
ไป
อันนี้ทำบุญกระเบื้องไง
หลังคาจะได้ไม่ร้อน
จะได้ไม่ร้อนโอเค
ก็สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ ครอบครัวครอบครัวมีความสุข
นี่อีกมุมหนึ่งของวัดเกาะเสม็ดเราก็จะมาเจอกับนี่ครับ พระใหญ่ วืบ
สวยมาก
พระใหญ่ ก็แวะมา
น่าจะเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในบนเกาะเสม็ดแล้วล่ะค่ะ
ไหว้พระกัน น่าจะ ซึ่งตอนนี้ปากำลังโฟกัสกับพระองค์ข้างหลังอยู่
ปาบอกว่าเป็นพระกั้นขำ
ปางกั้นขำ
อาไปตีพระกันกัน
หน้า <laughs> แบบกั้นขำ
อาตีเลย
อีกบุ้ง ปุ้ง ปุ้ง เก็บภาพเก็บภาพ วัดก็มีทางเข้าออกสองทางนะ อยู่ตรงข้ามกับ ทรายแก้วบีชรีสอร์ทพอดี
ใช่
โอเค เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไปเลย คราวนี้เราโดนแน่
เอาไว้
<laughs> อ้าว น้องเขาไม่กล้าฉีด
อุ้ย ฉีดไปแล้ว
โดนไหมโดนไหม
โดน ไป สองสองสามลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่ ละมุนคาเฟ่ไป
ละมุนคาเฟ่
ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไป
ลาเต้เย็นหวานศูนย์ขอแค่ใส่นมสดเฉยๆค่ะ อร่อย
ละมุนไหม ละมุนสมชื่อไหม
ละมุน ละมุนมาก
อืม กาแฟลาเต้ที่ละมุนคาเฟ่สมชื่อเนาะ โอเค นี่ของปาก็ได้แล้ว รสชาติดี ร้านกาแฟเล็กๆน่ารัก มีที่ให้ถ่ายรูป เดี๋ยวป้าพาไปข้างๆ ข้างในนะ นี่ มีมุมถ่ายรูปเป็นแบบต้นไม้ ตรงนี้ นี่คือแบบข้างนอก เขาก็จะมีจุด แต่ก็มีมุมถ่ายรูปอื่นนะ
อ่ะนี่
นี่เก้าอี้แคมป์
ใช่ นี่ถ่ายรูปตรงนี้ได้
เก้าอี้แคมป์
มี
โอ้โห ดาก็ถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะ ดาถ่ายรูปอย่างนี้ให้ค่ะ ชิลดี โอเคครับ มาแล้ว honey toast เมนูเสริมให้เด็กๆ
อ้าวสตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่ส่วนนู้นเอาอะไร
ชาเขียวไหม
ชาเขียว ชาเขียว โอเค
ป้ากินช็อกโกแลต
ปลาไม่กิน ปลาไม่กินไอติม
ป้า ป้าเสื้อ
เสื้อทำไม
เสื้อสีดำเสื้อ เสื้อเหมือนช็อกโกแลต
อ่ะแล้วลินตักเลย
อ๋อ โอเคฮะให้เจ๊กินเลยครับ วอร์ม วอร์มมัน เดี๋ยวของได้เดี๋ยวป้าจัดการให้นะครับ
ตาคือชาเขียวเขาไม่เหมือนใครเขาหวาน ของตา
สีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพู อ่ะ
เย้
ปั๊บ เป็นไง
อืมอร่อย
โอ้โห นักรีวิวตัวจริงแค่เข้าปากก็บอกว่า อืม อร่อย
อืมอร่อย
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
พาสลีย์
กินได้
ชาติเป็นไงบ้าง ม้ามันคือแว่นเหมือน
ก็เป็นผัก
เหมือนแว่นเลย
ตามธรรมเนียมคือทุกอย่างที่อยู่ในจานอาหารต้องกินได้หมด
เลย
อ่ะ นี่ครับ บานาน่า
แล้วอันนี้อ่ะมันอยู่ในจานอาหารมันกินไม่ได้น่ะ
หมายถึงว่าใครจะไปกินไม้จิ้มฟันละลินหมายถึงว่าอย่างอื่นนะองค์ประกอบในจานอาหารต้องกินได้หมดไง
<laughs> กินไหม
ลูกก็พูดถูกนะป๊า
มันมันก็
โอเค กินกันเลยครับ จัดไป
จับป่าเหรอ
เรามาจุดชมวิวนะคะ
อะไร
นี่
มันคืออะไร
มาดูกันสิว่าวิวจะสวยแค่ไหน สวยดีนะ มาตรงนี้กันเร็วมา
อาชาไปตรงนู้นน่ะ
โห
นี่มองเห็นไหมคะ ไม่อยากก้าวไป
ก้าวไปไหน
ก้าวไปตรงทะเลตรงนี้อ่ะ
หรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าวปะการัง เป็นแบบอ่าวสุดท้ายของเกาะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้ แต่สำหรับคนที่ต้องการดำนะครับ ชูชีพต้องเตรียมมา ว่ายน้ำแข็งๆ และ ต้องมีสน็อกเกิล เพราะว่า ถ้าทำปะการังหักมีความผิดนะครับ เรามาถึงแล้วจุดชมวิว สวย จุดชมวิวอ่าวปะการัง
คือถ้ามาอ่าวปะการังใส่ชุดสวยๆมาเลยนะ
เกาะที่ลลินถามนะครับคือเกาะจันทร์ครับนี่ เกาะที่อยู่ตรงหน้าท่านคือเกาะจันทร์เกาะจันทร์เป็นเกาะเล็กๆห่าง หนึ่งจุดสอง กิโลครับไม่มีการใช้ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวนะครับเป็นเกาะที่ชาวประมงท้องถิ่นจอดเรือหลบกระแส ลมแรงในช่วงฤดูมรสุมนะครับ
แล้วหินที่เขาทำไปทำ
เพราะว่ามันไม่มีทรายไม่มีอะไรมันมีแต่หิน
นั่นไงมีเรือขับไปนู่น
โอ้ โอ้โห เรากำลังจะไปจุดชมพระอาทิตย์ตกกันนะคะ อืม
ป่า
เอาตัวไหน
หนูกลัวเส้นนี้เจองูอ่ะวะ
นี่ไง พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ
คนละแง่งหินกันนะครับม้า ฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นน่ะจะเป็นแง่งหินนู้น ส่วนเราพระอาทิตย์ตกจะเป็นแง่งหิน
โอ้ยใจฟูไหม
ก็สวยอยู่นะ
ว้าววิวว่ามาก
ก็สวยอยู่นะเนี่ยก็สามารถถ่ายได้หลายช็อตอยู่นะ โอ้มันกว้างมาก
ปลานี่
ใส่คอนเทนต์มาได้รูปอ่ะ โขดหงโขดหิน
สวยจริง
สวยไหมคะดา
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าต้องแต่งตัวแบบอลังการแล้วก็มารอพระอาทิตย์ตก
เออตื่นตีห้า ตื่นตีห้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มาหกโมงครึ่งเพื่อดูพระอาทิตย์ตก
วันนี้พระอาทิตย์ตกหกโมงครึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกที่ที่พักเราแล้วกันเย็นนี้
ใช่ หวังว่าวันนี้ฟ้าจะเปิดนะ
วันนี้ดูควงตะบองไฟปะ ดู ติดใจกระบองไฟไหมคะ ติดใจกระบองไฟ ถือว่าทำสำเร็จทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
ตก
จุดชมวิวอ่าว ปะการัง
โอเค
ไปดาปิดกล้องให้หน่อย